นี้ถือศีลแปดนะครับ ท่านประธานนะครับก็ขออนุญาตคุยเรื่องธรรมะกับท่านประธานนิดนึงสุขาสังคัสสะสามัคคีนะครับวันนี้นะครับความสามัคคีของคนแบงค์ ทำให้คนแบงค์มีความสุขใช่ไหมครับ ครับและใน โอกาสปีใหม่นะครับผมก็ นะครับขออาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ ก็จงดลบันดาลประทานให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมว่องไว นะครับและมีจิตใจที่สงบ และสดชื่นนะครับทุกคืนวันฝันตัวไหน ก็ให้แม่นนะครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ช่วยคะท่านท่านผู้ช่วยอติกิจคะขอให้ให้ อวยพรน้องๆอีกสักท่านหนึ่งอะค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องชาวแบงค์ทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็อิจฉาท่านเล็กๆเพราะตอนนี้ผมไม่ได้เป็นสมาชิกชมรมแล้วนะครับนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการสาขาแบงค์แล้วนะครับก็เป็นผู้จัดการสาขาแบงค์ตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ให้เป็นแล้วนะครับก็ท่านประธานให้เป็นที่ปรึกษาก็ที่ปรึกษาก็ยินดีนะครับวันนี้ก็เห็นบรรยากาศของพวกท่านมีความสนุกสนานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและขอฝากอวยพร ให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีความสุขนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังความปรารถนาทุกท่านนะครับขอบคุณ
ไม่มี ไม่มี คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้ มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ความหนา ยิ้มแพ้ก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้แต่ทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในโลกชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่มีภาษาเท่าไร ข้างหลังครับพร้อมกันนะครับข้างหลัง โอกาสเป็นของใครครับ ได้ใจองค์กรมันไว้ แต่ก็มีเหตุผลสำคัญที่หลายคนยอมต่อใจ
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้จัดการมากเลยค่ะนี่แหละค่ะคือพลังแห่งศรัทธานะคะ คณะแฟนซีนะคะ
เสียงไปครับ อ่ะอีกหน่อยแล้วกันฮะ
ขอเสียงคนธกสหน่อย อีกครั้งหนึ่งหน่อย
นั่งตรงนี้ ที่ใจ ได้มีเธออยู่ ก็ลองคิดดู ที่